ตัดกลับมาเรื่องคดีเจนุช
โอ้โห
หรือเจ๊หมวยหรือเต็มๆก็คือ
10ตำรวจโทหญิงนะคะกรศศินะคะบัวแย้มค่ะ
โอเค ตำรวจสันติบาล
ตำรวจสันติบาลไปช่วยกอรมน
หลังจากที่เรื่องมันบานทะโลแดงโร่กันขึ้นมา
ค่ะ
สังคมมีคำถาม
ค่ะ
เจนุช จบปวช
ค่ะ
จบแค่ปวสทางด้านบัญชี
ปวสปวส
จากโรงเรียนพาณิชย์แห่งหนึ่งแถวๆราชบุรี
ค่ะ
ย้อนกลับไปปลายปี 2560 ขณะนั้นเจนุชอายุ 39
ค่ะ
ด้วยวุฒิปวสบัญชีจากโรงเรียนพาณิชย์ราชบุรี
อืม
เจนุชสามารถแทรกตัวเข้าไปรับราชการตำรวจ คำถามก็คือได้อย่างไร
อืม
เข้าไปเป็นตำรวจได้แค่พักเดียวเท่านั้นเอง
ค่ะ
มีการทำเรื่อง ขอตัวเจนุชไปช่วยราชการกอรมนภาค 4ส่วนหน้าก็คือภาคใต้
ภาคใต้อืม
กระพริบตาอีกที
ค่ะ
ชื่อของเจนุชมาปรากฏเป็นผู้ประสานงานประจำตัวสว
สว
ท่านหนึ่ง
คนหนึ่งอืม
คำถามก็คือผู้หญิงธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งอดีตเป็นเซลล์ขายรถยนต์
อืม
ก็ชาวบ้านธรรมดาสามัญจบก็แค่ปวสทางด้านบัญชี
ค่ะวันหนึ่งได้เป็นตำรวจ
อายุก็เกินแกงเกินเกณฑ์
อืม
39 จะเป็นตำรวจบุคคลภายนอกเขาไม่ให้เกิน 35 คำถามก็คือ
ใช่ค่ะ
ใครเป็นลมใต้ปีกส่งให้เจนุชเข้าไปเป็นตำรวจตอนอายุ 39 ด้วยวุฒิแค่นั้น
อืมไม่ธรรมดาจริงๆ ค่ะ
ใครเป็นลมใต้ปีกส่งให้เจนุชได้ไปช่วยราชการกรมนภาค 4ส่วนหน้า
ค่ะ
ได้ อายุราชการทวีคูณได้เงินพิเศษพิเศษอะไรก็แล้วแต่ค่าเสี่ยงพงเสี่ยงภัยอะไรก็แล้วแต่
ใช่ถ้าอยู่ในพื้นที่นะคะ
และใครวะเป็นลมใต้ปีก ส่งให้เจนุชได้เป็นผู้ประสานงาน
สว
ประจำตัวสว
อืมไม่ธรรมดานะ
ต่อไปนี้ คือคำตอบ
ค่ะ
จำได้ไหมครับเมื่อวานเราสนทนากับ บิ๊กโจ๊ก
ค่ะ
เทพโจ๊ก
เทพโจ๊กค่ะ
สุรเชษฐ์หักพาน
อืม ค่ะท่านเข้ามาดำเนินการดูแลคดีนี้ค่ะ
ผบ.ปัด ไม่ไหวจะเคลียร์ ตัดสินใจส่งระดับบิ๊กโจ๊กสุรเชษฐ์หักพานจากส่วนกลางลงไปคุมคดีเจนุชที่ราชบุรี
สอบสวนด้วยตัวเองเลยนะ
คดีอะไรผมไม่ต้องพูดนะไอ้ค้ามนุษย์ทารุณกรรมอะไรต่อไม่อะไรผมไม่เขย่าขวดแล้วนะรู้กันหมดแล้วนะ
สอบสวนด้วยตัวเองนะ
บิ๊กโจ๊กลงพื้นที่ไปสอบปากคำเจนุชด้วยตัวเอง
ใช่แล้ว
ทันทีที่ เจอหน้าท่านผู้ช่วยผบ.ตร.
อืม
ว่าที่รองผบ.ตร.และว่าที่ผบ.ตร.ในอนาคต
โอ้มีแถมตำแหน่งให้อีกนะ <laughs> เออ
ข้ามช็อตเลย ถึงข่าวข้ามช็อตเลย
เออ ไม่ต้อง 129 อืม
ปรากฏว่าเจนุช คำแรกจากปากของเจนุช
ค่ะ
บิ๊กโจ๊กไม่ยอมเล่าให้ผมฟังขนาดนี้นะแต่บังเอิญเนี่ยขณะสอบปากคำอยู่กับหลายคน
เหรอ ค่ะไม่ต้องถามว่าใคร
ตำรวจข้างๆเนี่ยมาเล่าให้หมาแก่ฟังหมดเลย
เออ
พยายามจะเอาไป confirm กับบิ๊กโจ๊กบิ๊กโจ๊กไม่แอะไม่แต่คำเดียวแต่ก็ไม่ปฏิเสธ
เออ ก็แปลว่ารับนั่นแหละ
ผมถือว่าเมื่อไม่ปฏิเสธก็คือ confirm
ก็ใช่ก็ใช่อืม
ตำรวจแถวๆนั้นขณะนั้นเล่าให้ฟังว่าคำแรกเลย
ค่ะ
เจนุช แสดงสถานะของตัวเองก่อน
อืม ว่า
เจนุช มีความสัมพันธ์กับท่านสว
เอื้อนเอ่ยว่า อืมอ๋อบอกให้รับรู้รับทราบเลยนะ
ชายสูงวัยขี้เหงา เหงาตลอด
อืม ค่ะ
มีความสัมพันธ์กับสวชายสูงวัยท่านหนึ่ง
ค่ะ ประกาศชัด
ย้อนกลับไปเมื่อปี 60 สวชายสูงวัยขี้เหงาท่านนั้น
อืม
ก็พาเจนุชไปฝากฝังกับ พลตำรวจเอกท่านหนึ่ง 2560 นะ
ปี60พลตำรวจเอกคนหนึ่ง
บอกว่า น้องเขาอยาก จะเป็นหลักอยากจะเป็นหลักเป็นฐาน
เอออยากทำงานมีหลักมีฐานมั่นคง
อยากจะรับราชการ อยากจะมีหลักประกันในชีวิต
มีความมั่นคงในชีวิตในการทำงาน
น้องน่ารัก โอเค นั่นก็คือที่มาของการที่ เจนุช ได้เข้าไปเป็นตำรวจตอนอายุ 39 เกินเกณฑ์ที่เขากำหนดกันไปว่าต้องไม่เกิน 35 และเข้าไปเป็นตำรวจโดยใช้วุฒิปวสบัญชีจากพาณิชย์แถวๆราชบุรี
ไม่เกิน35 บัญชีนะอืม
หน่วยงานแรกที่เข้าไปทำงานด้วยก็คือสำนักงาน งบประมาณและการเงินสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
อืม ค่ะ
อ่ะโอเค
อืม
ก็เข้าไปได้แค่แป๊บเดียวเท่านั้นเอง
ค่ะ
ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยมั้ง
เออแต่ได้เข้าแล้ว
อยู่ๆก็มีหนังสือจากกอรมนภาค 4ส่วนหน้า
ค่ะ
ขอตัวเจนุชไปช่วยราชการที่ภาคใต้
อ๋อเหรอคะขอตัวไปช่วยราชการเลยมีความสามารถอืม
ลมใต้ปีก คนสำคัญก็คือสวชายสูงวัยขี้เหงา
ค่ะ
ชายสูงวัยอีกท่านหนึ่ง ที่มีส่วนอย่างสำคัญในการช่วยให้ เจนุชได้เข้ารับราชการตำรวจแน่นอนก็ต้องเป็นบิ๊กตำรวจ ก็พลตำรวจเอกท่านหนึ่ง
ค่ะ
ไปหากันเอาเอง คราวนี้ไปช่วยราชการภาคใต้ได้อย่างไรล่ะ
อืม
สว ชายสูงวัยขี้เหงาท่านนั้น ท่านก็รักของแกรักมากเหลือเกินรักเจนุชมาก ไม่แค่นั้นอยากให้เจนุชแก่แล้วนี่เกินแกงแล้วนี่
อืม อายุเยอะ
อายุเยอะแล้วนี่
อายุเยอะ
มันต้อง fast track
ใช่ที่จะได้
อย่ากันนั้นเลยอย่ากันนั้นเลย
ขึ้นตำแหน่งโดยเร็ว
ถ้าจะเติบโตในราชการต้องซิกแซก
ค่ะ
ต้องศรีธนญชัยอย่ากันนั้นเลยสวชายสูงวัยขี้เหงาท่านนั้นก็พาเจนุชไปฝากฝังกับ
ค่ะ ส่งไป
พลเอกท่านหนึ่ง
ค่ะ นี่พลเอกคนหนึ่งนะแต่
พลตำรวจเอกช่วยให้ได้รับราชการตำรวจ
เข้าสู่ตำรวจละ
พลเอกช่วยให้
ช่วยให้ย้ายไปอยู่กอรมน
ได้มีโอกาสไปช่วยราชการที่ภาคใต้
อ๋อจะได้ทวีคูณทำไมคะเขาขาดแคลนบัญชีเหรอคะหรือไงคะ
ถูก กอรมนภาคสี่ส่วนหน้าเขาคงขาดนักบัญชีกระมัง
ไม่รู้ไงเพราะเขาเอาประสบการณ์บัญชีไงก็ต้องขาดแคลนบัญชีสิ
แต่ด้วยความเคารพนะแต่ด้วยความเคารพนะเจนุชไม่ได้อยู่ภาคใต้หรอก
ค่ะแล้วตัวอยู่ไหนคะ
อยู่ราชบุรีกับกรุงเทพ
อ้าวเหรอคะแต่ชื่ออยู่โน่น
เพราะ ปกตินะผู้หลักผู้ใหญ่ประเทศเนี่ยนิสัยเสียอยู่อย่างหนึ่ง
ทำไมอ่ะ
ชอบเลี้ยงด้วยเงินของคนอื่น
นี่ไม่ได้เงินคนอื่นนะนี่เงินหลวง นี่เงินหลวง
ครับ อย่างกันนั้นเลย ผ่อนภาระสักนิดหนึ่งสวชายสูงวัยท่านนั้นก็จูงมือเจนุชไปฝากฝังกับ ท่านสวอีกท่านหนึ่ง
สวอีกท่านหนึ่งมาเกี่ยวข้องด้วยสวท่านนั้นช่วยอะไรคะ
ให้ตำแหน่งแห่งหนหน่อย จึงเป็นที่มาของการ ได้เป็นผู้ประสานงานประจำตัวสว
อ๋อ
จะเอามาประจำตัว
ตัวเอง
ตัวเองมันก็ประเจิดประเจ้อ
น่าเกลียด
กลัวใครรู้ไม่ทราบ
น่าเกลียดชัดเจน แต่เขารู้กันหมด
ดังนั้นก็ไปฝากเป็นผู้ประสานงานประจำตัว
สวอีกท่านหนึ่ง
ของสวอีกท่านหนึ่งที่ขอกันได้
อ๋อ
ถ้าเอ่ยชื่อตรึงตึงเขาเรียกกันพี่มอม้า
พี่หมอม้าอีก
มอม้ามอม้าไหนไปหากันตัวเอง มอม้าไหนไปหากันตัวเอง
ไปหามียศไหมมียศไหมมียศไหม
สักเยอะ
อ้าวคุณผู้ชมก็สงสัยก็เลยถามแทนคุณผู้ชม
สรุปนะทั้งหลายทั้งปวงเป็นข้อมูลที่เจนุชแกพูดของแกเอง
ค่ะ
แกนึกว่าแกเท่ เธอก็คิดว่าเธอ
เจ๋งสุดละ
เปิดชื่อบิ๊กบิ๊กทั้งหลายที่อุ้มเธอมาตลอดเส้นทาง บิ๊กโจ๊กจะขยาด จะเกรงใจ
จะถอย
จะถอย
ไม่กล้ายุ่ง
เปิดฉาก คำแรก หนูก็ อย่างว่านะสวท่านสวก็ฝากไปกับพลตำรวจเอก จากนั้นท่านสวก็พาไปฝากกับพลเอก จากนั้นท่านสวก็พาไปฝากกับสว
เพื่อนสว
อีกท่านหนึ่ง เจนุชเปิดทุกชื่อเลย
โอ้
ตำรวจที่อยู่ตรงนั้นเนี่ย ชักตาตั้งเลย
เหรออ้าปากค้างเลยไหม
อ้าปากค้างคิดไม่ถึงว่าเจนุช
พอฟังแล้วตกใจจะเอ่ย
จะเปิดทุกชื่อจะเปิดชื่อผู้ใหญ่ทุกชื่อทุกขั้นตอนทุก step ทุกจังหวะเปิดหมด
เล่าละเอียดยิบอ่ะเอาง่ายๆเล่าละเอียดยิบอ่ะ จับไม่ผิดตัว
ตำรวจที่อยู่ตรงนั้นก็เล่าให้ผมฟังว่าผมก็ถามว่าน้องแล้วสีหน้าสีตาของท่านผู้ช่วยโจ๊กเป็นไง เขาก็เล่าว่า ท่านผู้ช่วยโจ๊กอึ้
แต่ละชื่อที่เปิดแต่ละชื่อที่เปิด
งกิมกี ไปพักใหญ่ๆเลย ทั้งหมดเนี่ยไม่ต้องไปขุดคุยมาจากไหนไม่ต้อง exclusive มาจากไหนไม่ต้องใช้มือเจาะมือสว่านจากไหนเลย
ค่ะ เจนุชเล่าหมด
เจนุชแกพูดเองแกนึกว่า เท่แกนึกว่าอ้างชื่อ เรียงชื่อผู้ใหญ่ออกมาแล้วทุกคนจะเกรงจะช่วยแกได้ก็อุ้มแกมาโดยตลอด
อ่ะ
ก็หวังว่าอ้างชื่อเหล่านั้นแหมโอ้พอจบ
มีคนสงสัยเมื่อวานบอกทอทงวันนี้บอกมอม้ามันมีสองสวสองคนที่เกี่ยวข้อง
ทอทงก็คือสวท่านแรก
ท่านแรกแต่ชื่อที่ไปช่วยงานอ่ะไปอีกท่านหนึ่ง
มอม้ามอม้ามอม้า พอ นะ